ข่าวนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับทีมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะที่ออกแบบเครื่องเพาะสาหร่ายที่สามารถผลิตน้ำมันดีเซลแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนสามารถคว้ารางวัลระดับประเทศจากเจมส์ไดสันปี สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ค่ะ เด็กไทยสมัยนี้เก่งขึ้นทุกวันค่ะ เมื่อล่าสุดทีมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ส่งโอกาเครื่องเพาะเลี้ยงสาหร่ายสำหรับผลิตน้ำมันไบโอดีเซลที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนคว้ารางวัลออกแบบชนะเลิศระดับประเทศจากเวทีใหญ่เจมส์ไดสันอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมเป็นตัวแทนทีมไทยไปประชันชัยต่อบนเวทีระดับโลกในรอบนานาชาติสำหรับเครื่องโอกาถือเป็นผลงานการออกแบบของกลุ่มนักศึกษาที่สังเกตเห็นปัญหาใกล้ตัวของเกษตรกรชาวไทยอย่างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ทางการเกษตรที่มีต้นทุนสูงทางทีมจึงริเริ่มโครงการพัฒนาทางเลือกด้านพลังงานเชื้อเพลิงเพื่อช่วยลดต้นทุนในการทำเกษตรโดยคิดค้นเครื่องจักรผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงจากพืชโดยทางทีมได้เลือกวัตถุดิบเป็นสาหร่ายเนื่องจากมองว่าเป็นพืชที่ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายโตไวแล้วก็ดูแลไม่ยากและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะซึ่งทางทีมได้ออกแบบให้โอกาเป็นเครื่องจักรแบบ all in one ทำหน้าที่ได้ครบวงจรทั้งเป็นเครื่องเพาะเลี้ยงสาหร่ายเครื่องสกัดสาหร่ายเพื่อนำมาทำเป็นน้ำมันไบโอดีเซลแล้วก็ยังมีหัวจ่ายน้ำมันติดตั้งมาให้ด้วยในตัวจึงทำให้มันสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องจ่ายน้ำมันได้ไปในตัวค่ะสำหรับขั้นตอนการทำงานของเครื่องโอกาก็จะเริ่มจากการเพาะเลี้ยงสาหร่ายในท่อทรงใสที่ใช้รับแสงแดดเป็นระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์จากนั้นเมื่อสาหร่ายเติบโตจะมีปริมาณมากพอตัวเครื่องก็จะนำไปเข้ากระบวนการทำให้แห้งก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทางเคมีเพื่อผลิตออกมาเป็นน้ำมันไบโอดีเซลเตรียมแจกจ่ายให้กับผู้ใช้งานต่อไปและด้วยไอเดียการออกแบบการแก้ปัญหาใกล้ตัวของเกษตรกรไทยที่เรียบง่ายแต่ได้ผลจริงแบบนี้จึงไม่แปลกใจค่ะที่ทีมเด็กไทยจะคว้ารางวัลชนะเลิศในระดับประเทศจากเวทีออกแบบเจมส์ไดสันอวอร์ดประจำปี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองแสน บาทเพื่อไปเป็นทุนในการพัฒนาผลงานต่อไป สำหรับรางวัลเจมส์ไดสันอวอร์ดเป็นรางวัลบนเวทีประกวดด้านการออกแบบระดับนานาชาติที่ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรและนักออกแบบรุ่นใหม่เพื่อสร้างคุณค่าและกระตุ้นให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆที่จะช่วยยกระดับชีวิตของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้นโดยหลังจากนี้ทีมโอกาจะเป็นตัวแทนจากประเทศไทยในการแข่งขันรอบต่อไปร่วมกับตัวแทนจากประเทศอื่นๆซึ่งจะได้รับการคัดเลือกจากวิศวกรของไดสันและจะประกาศผู้เข้ารอบภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ซึ่งเป้าหมายที่ทางทีมตั้งไว้ก็คือการทำให้โอกาได้เป็นทางเลือกพลังงานใหม่ที่ใช้ได้จริงในอนาคตยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันด้วยนะคะ